ฮอตสุดๆ ค่ะสำหรับกรีน อัษฎาพรเพิ่งจะเคลียร์ข่าวผ่านทาง IG Story ไปนะคะว่าไม่ได้รีเทิร์นรักกับธันวานะ หลังอีกฝ่ายมาหาที่บ้าน ล่าสุดค่ะเจ้าตัวต้องออกมาเคลียร์เรื่องสถานะหัวใจอีกครั้ง เมื่อรายการดังเลยนะคะหย่อนคำใบ้ว่า มีนางเอกตัวท็อปซุ่มคบไฮโซเจ้าของโรงแรมดัง งานนี้ค่ะชาวเน็ตต่างเดากันว่าเป็นใคร แล้วก็มีชื่อของสาวกรีนเนี่ยติดโผมาด้วย ซึ่งเธอก็ได้ออกมาตอบถึงประเด็นดังกล่าวนะคะว่ารู้จักกับไฮโซเจ้าของโรงแรมดังจริง แต่ฝ่ายชายจีบไหมตนเนี่ยไม่ทราบ พร้อมแจงภาพถ่ายกับหนุ่มเกาหลีว่าคนนี้เป็นแค่เพื่อน
เป็นเพื่อนกันค่ะ คือจริง ๆ เหมือนแบบทำแบบเป็นคอนเทนต์อะไรเงี้ย คือน้องที่รู้จักอะก็เหมือนว่ากลัวพี่กรีนจะห่างหายไปจากวงการไม่มีคนรู้จักก็เลยสร้างคอนเทนต์ขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นไม่มีใครเป็นคนจริงเลยค่ะ ตอนนี้โสดค่ะ
แล้ว
ณตอนนี้มีคนมาจีบถ้าเกิดณตอนนี้ได้แบบ
อ่ะนัก ขออนุญาตถามมันมีข่าวว่าเราติดหนึ่งในห้าดาราสาวที่มีหนุ่มนักธุรกิจโรงแรมมาจีบเป็นเรื่องจริงไหม เอาแล้วกีแน่นอนฉันว่ากีแน่นอน
ไม่ใช่ ใคร
คิดนานขนาดเนี้ยมันเป็น
ใครอ่ะ อยากรู้จังเลยอ่ะใครอ่ะมันก็มีที่แบบว่าทำอาชีพนี้
ขนาดคิดอ่ะ
ก็มีแต่ว่านานมาแล้ว เป็นเพื่อนกัน ถามว่าวันนี้กลับมาคุยกันไหม มันไม่เชิงคุยค่ะ แต่เป็นเหมือนว่านัดกันไปกินข้าว กินได้มีโอกาสไปที่สถานที่ของเขา แล้วก็ไปกินข้าว แล้วก็เหมือนรีวิวให้เขา แล้วเขาก็เลยขอบคุณกลับมา แล้วก็บอกว่างั้นเดี๋ยวถ้ากลับมาแล้วอ่ะนัดกินข้าวกันนะ feel แบบเพื่อนอะไรเงี้ย ก็บอกว่าได้เดี๋ยวนัดกินข้าวกันน่ารักค่ะ ก็น่ารักก็ทุกคนก็น่ารักอ่ะ
คนนั้นเขาไม่ได้จีบเรานะตอนนี้
มั้งคะไม่มั้ง
เฮ้ยแต่เราไม่รู้หรือเปล่า
ใช่กิน
เขาอยากนั้นเขาไม่ชวนเราไปกินข้าวรีวิวโรงแรมเขาถูกปะ
น่าจะ
ประมาณนั้นปะ แล้วเกิดเขามาจีบโอเคไหมล่ะ
หนูก็ต้องดูค่ะ
เออ
ก็ต้องดูจริง ๆ ต้องค่อยๆศึกษา
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ